โอ้เนื้องามขนาดเลย เนื้อเพิ่นขายแม่อยู่นี่มาตัวเตี้ยนอยู่ มาจากชลบุรีแวะกินข้าวกับลาบ เออ
ก็เลยแวะกินข้าวเนาะค่ะ
ครับ
พอดีอัน
เขาเอิ้นซุกเรียกบอกใส่เลือดได้หลาย
ที่เจ้าบ้านเล่าอัน ได้รับอัน แต่งตั้งให้
มาบัดขึ้นจนสอดเที่ยงโคโลหากินกินมังกินข้าวเขาบ่มี โอ้เนื้อเพิ่นขามีแต่งามๆเนาะ มีตับบ่ตับใส่น้ำไหมเด้อ
นี่ค่ะ
เออตับพวกกันบักหยังก็30 กีบบ่ไก่เครื่องในมัน มาร้อยเอ็ดบ่ได้กินลาบเนี่ยคือว่าบ่ได้มาร้อยเอ็ดเด้อ
อายุบ่ได้แล้วเด้อ
โอ้ลาบสุดเลย แม่งยาย สดนี่
อะไรค่ะ
กินสุกบ่
ขายดีขายดี
ของแซ่บเลย
ก็ ที่ไหนอยู่
ขอแก้วขมกับลูกโดดกระเทียม
เออ
โต
คำบอกว่าไงเจ้
โอ้ยคำเขาใหญ่ใส่หมกครบมัน
โอ้
ต้มคุยเอาคุยเอาเลย
แม่นบ่ เนื้อก้อยตับบ่โอ้ นี่ก็
เออไปกินเถอะ ไปยังไงเขาบอกขอกระเทียม
ว่า
ลูกโดดลูกโดด กระเทียมกับก็ผม
ไปว่าอะไรมาแล่นล้างไป ไปตลาด
ของไม่ดี
ผมดูดิ
สุดยอดเลย ย่าแล้วก็กินบ่
กินแล้วเอาขยะ
ย่าแล้วกินได้ไงเนี่ย
ลาบร้อยเอ็ดลาบยโสเลย
ลาบยโสกันมา ยโสไปกินลาบ มาถึงยโสเลย อันนี้ร้อยเอ็ดบ่แม่นบ่
เหรอ บ่ทันฮอดยโส
อร่อย
แล้วเขากินข้าวแล้วเขาก็เข้ายโส
เออใจกันกินกันเนาะ บรรยากาศมันยังมาคบกินกับคน ตอนนั้น
ผมดีดี แซ่บนะ